สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเอ่อ The Bank of New York Mellon Corporation หรือชื่อย่อๆว่า บี เค ครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่ชื่อแบงค์ที่คุ้นหูเหมือนแบงค์ที่เราไปฝากเงินกันนะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยได้ยินบ่อย
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย บี เค นี่เป็นเหมือนเอ่อกระดูกสันหลังของระบบการเงินโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นเหมือนระบบท่อหลังบ้านที่แบบมองไม่เห็นแต่สำคัญมาก
ๆ อือหือ
วันนี้เราจะมาแกะกันดูครับว่าทำไม บี เค ถึงต่างออกไป แล้วก็น่าสนใจยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่า บี เค เนี่ยไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์แบบที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะ
ครับ
แต่เป็น global custodian bank ค่ะ คือเป็นธนาคารที่รับฝากสินทรัพย์ระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ
โหใหญ่สุดเลยอะ
ใช่ค่ะ หน้าที่หลักๆก็คือดูแลจัดการบริหารสินทรัพย์ ให้กับพวกสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ทั่วโลกเลย
อย่างเช่นใครบ้างครับ
ก็อย่างเช่น กองทุนรวม ธนาคาร บริษัทประกันภัย หรือแม้แต่พวก sovereign wealth funds กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
คือพูดง่ายๆเลยนะคะ เป็นธนาคารของธนาคารตัวจริงเลยค่ะ
โห เป็นแบงก์ของแบงก์อีกที งั้นถ้าเขาไม่เน้นปล่อยกู้เหมือนแบงก์ทั่วไป แล้วเขาทำเงินมหาศาลแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ
รายได้หลักๆ เลยนะคะ มาจากค่าธรรมเนียมบริการค่ะ ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มาจากกลุ่มที่เรียกว่า investment services
Investment Services
ใช่ค่ะ ก็คือค่าธรรมเนียมจากการดูแลสินทรัพย์ที่เรียกว่า custody fee
ครับ
ค่าธรรมเนียมจัดการเรื่องโอนเงินโอนหลักทรัพย์หลังการซื้อขายให้มันเรียบร้อย หรือ clearing and settlement fee
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็มีค่าคำนวณมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หรือ เอ็น เอ วี ให้กองทุนต่างๆ พวก Fund Accounting อะค่ะ
อืมอืม
หรือแม้แต่การให้สถาบันอื่นยืมหลักทรัพย์ที่ บี เค ดูแลอยู่ ไปใช้แป๊บๆ แล้วก็คิดค่าธรรมเนียม อันนี้คือ securities lending
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นฝ่าย operation หลังบ้านทั้งหมดเลย
ถูกต้องค่ะ
อย่างกองทุน อี ที เอฟ ใหญ่ ๆ ที่เราซื้อๆกันเนี่ย เบื้องหลังก็คือ บี เค คอยจัดการเรื่องพวกนี้ให้หมดเลย
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพกองทุนยักษ์ใหญ่ อย่าง BlackRock หรือ Vanguard ที่เขามี อี ที เอฟ เยอะแยะมากมาย
ครับ
บี เค นี่แหละค่ะ คือคนดูแลระบบหลังบ้านทั้งหมดเลย คำนวณ เอ็น เอ วี จัดการเอกสาร ปรับพอร์ตให้
อือหือ
ซึ่งเป็นงานที่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็สำคัญมาก ๆ ด้วย
ครับ แล้วรายได้ส่วนที่เหลือล่ะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากไหน
อีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากธุรกิจ Investment Management ค่ะ
อืม
อันนี้คือการบริหารกองทุนผ่านบริษัทลูกของเขาเอง
อ๋อ มีบริษัทลูกด้วย
ใช่ค่ะ อย่างเช่น Newton หรือ Insight อันนี้ก็จะคิดค่าธรรมเนียมตามขนาดสินทรัพย์ที่บริหารหรือ เอ ยู เอ็ม based fees นะคะ
เข้าใจแล้วครับ ฟังดูเป็นธุรกิจที่เฉพาะทางมาก ๆ เลย แล้วอะไรคือจุดแข็ง หรือที่เรียกว่า moat ป้อมปราการทางธุรกิจที่ทำให้ บี เค แบบเหนือกว่าคนอื่นล่ะครับ
จุดแข็งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือ switching cost ค่ะ
Switching cost
ใช่ค่ะ หรือต้นทุนในการเปลี่ยนผู้ให้บริการคือมันสูงมากๆ
อ๋อ
ลูกค้ารายใหญ่อย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างไป BlackRock Fidelity เนี่ย การจะย้าย custodian หรือผู้ดูแลสินทรัพย์ที่มันมีสินทรัพย์ผูกอยู่มหาศาลกับระบบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
อืม จริงด้วย
มันมีความเสี่ยงเรื่องกฎเกณฑ์ เรื่องระบบที่เชื่อมต่อกัน แล้วก็ความไว้วางใจที่แบบสร้างกันมานาน
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่เลยอยู่กับ BK เป็น สิบ สิบ ปีเลยค่ะ เปลี่ยนยากจริง
โห อยู่กันนานขนาดนั้นเลย แล้วเรื่องขนาดล่ะครับ เห็นว่าสินทรัพย์ภายใต้การดูแลหรือ AUCA เนี่ย มันเยอะมาก
ๆ เยอะมากค่ะ เกิน สี่สิบแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
โห สี่สิบแปด ล้านล้าน นี่มันใหญ่กว่า จี ดี พี โลกอีกนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ใหญ่กว่า จี ดี พี โลกทั้งใบอีก ซึ่ง economies of scale หรือการประหยัดต่อขนาดเนี่ยมันสำคัญมากๆ
ครับ
เพราะยิ่งดูแลสินทรัพย์เยอะต้นทุนต่อหน่วยมันก็ยิ่งต่ำลงทำให้แข่งขันเรื่องราคาได้
อ่าฮะ
แล้วมันก็ยิ่งเสริมให้ลูกค้าไม่อยากย้ายไปไหนด้วยค่ะ ไอ้ switching cost ที่พูดถึงเมื่อกี้ มันเชื่อมโยงกันแบบนี้เลย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือสเกลมันยิ่งทำให้ switching cost สูงขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ลักษณะตลาดเนี่ยมันเกือบจะเป็น duopoly
Duopoly
คือมีผู้เล่นรายใหญ่จริง ๆ แค่ สอง เจ้า คือ BK กับ State Street หรือ STT นะคะ ที่ครองตลาด Custody Banking อยู่
อ๋อ มีแค่สองเจ้าหลัก
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นมาก ๆ นะ แต่สถาบันการเงินอื่นเขาไม่อยากลงทุนทำเอง เพราะมันซับซ้อนแล้วก็ไม่ใช่ธุรกิจหลักของเขานะคะ
ๆ น่าสนใจมากครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ มีเทรนด์อะไรที่น่าจะมาสนับสนุนการเติบโตของ BK ในระยะยาวบ้างครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือสินทรัพย์ภายใต้การจัดการหรือ AUM ทั่วโลกเนี่ยมันโตขึ้นเรื่อย ๆ ตลอดเวลาเพราะเงินมันไหลเข้ากองทุนต่างๆ
ครับ
ไม่หยุดเลยทั้ง ETF กองทุนบำนาญ
อืม อืม
อย่างที่สองคือกฎระเบียบทางการเงินมันซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
อ่า
ทำให้สถาบันต่างๆ ยิ่งต้องพึ่งพา outsource มากขึ้น
อ่า ใช่เลยครับ เรื่อง compliance นี่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ความต้องการ third party ที่น่าเชื่อถือมาก ๆ ในระบบการเงิน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลดีกับ BK ทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วในเชิงการเงินโมเดลธุรกิจแบบนี้มันต่างจากธนาคารทั่วไปยังไงบ้างครับ
ต่างกันเยอะเลยค่ะ เพราะ BK เน้นรายได้ค่าธรรมเนียมเป็นหลักหรือ fee base
ครับ
แล้วก็ใช้เงินทุนในธุรกิจน้อย หรือที่เรียกว่า capital light นะคะ
Capital Light
ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปตั้งสำรองหนี้เสียเยอะๆ เหมือนธนาคารที่เน้นปล่อยกู้ทำให้ความเสี่ยงด้านเครดิต หรือ credit risk เนี่ยต่ำกว่าแบงก์ทั่วไปมาก
อ๋อ ผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ ROE ก็เลยค่อนข้างสม่ำเสมอ แล้วก็สร้างกระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow FCF ได้ดีเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ ซึ่งไอกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งจากค่าธรรมเนียมตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ BK สามารถจ่ายปันผลแล้วก็ซื้อหุ้นคืนได้อย่างสม่ำเสมอทุกปีเลย
โห จ่ายปันผลซื้อหุ้นคืนสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ เป็นสิ่งที่นักลงทุนสายปันผลเติบโตหรือ ดี จี ไอ เนี่ยเขาชอบกันมาก
ฟังดูแล้ว บี เค นี่เหมาะกับนักลงทุนที่อาจจะมองหาอะไรที่แตกต่างจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่อยากมีแบงค์ที่ไม่เหมือนใครในพอร์ต หรือคนที่ชอบลงทุนสายปันผล ต้องการความสม่ำเสมอ
อือฮึ
หรืออาจจะคนที่อยากลงทุนในเบื้องหลังของตลาดทุนของ อี จี เอฟ อะไรพวกนี้
ใช่เลยค่ะ
หรือแม้แต่คนที่ชอบธุรกิจที่มันดูเหมือนจะน่าเบื่อแต่ผูกขาด คล้ายๆ พวก เอส พี จี ไอ ไอ ซี อี ซี เอ็ม อี ที่เขาเรียกว่าเป็น hidden compounder หุ้นโตเงียบๆอะไรแบบนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สรุปภาพรวมก็คือ บี เค เป็นผู้นำตลาด Global Custodian นะคะ มี moat ที่แข็งแกร่งมาก จากทั้ง switching cost scale แล้วก็เรื่องกฎระเบียบ ใช้โมเดล fee base ที่เสี่ยงต่ำ แล้วก็คืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นสม่ำเสมอมาก ๆ ค่ะ
อืม เป็นเหมือนระบบหลังบ้านของ Wall Street จริง ๆ ครับ ที่แบบเรามองไม่ค่อยเห็นแต่ขาดไม่ได้เลยพอฟังแบบนี้ถึงเข้าใจเลยว่าทำไมถึงสำคัญขนาดนี้
ใช่ค่ะ ประเด็นนั้นน่าสนใจนะคะ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่เราอาจจะเก็บไปคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ได้นะคะ
ครับ ยังไงครับ
ที่ซ่อนอยู่ของการเงินโลกเนี่ย ด้วยความซับซ้อนความเชื่อมโยงของตลาดโลกที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันอาจจะมีความเปราะบางบางอย่างที่เรายังมองไม่เห็น หรืออาจจะมีโอกาสใหม่ ๆ อะไรที่รอ บี เค อยู่ในอนาคตจากการเปลี่ยนแปลงพวกนี้บ้าง
โห น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก็น่าติดตามต่อไปค่ะ